เมื่อนักแข่งกับแกรนด์มาสเตอร์มาดันแรงด้วยกันจะตึงแค่ไหนนะครับก็มาดูซิว่าจะร่วงหรือจะรอดนะครับ ก็ซีนอนเป็นนักแข่งนะครับผมแล้วก็น้องเจสเป็นแกรนด์มาสเตอร์นะครับก็มาดูซิว่าจะตึงแค่ไหนนะครับส่วนพวกเรานะครับก็เป็นตัวถ่วงนั่นเองนะครับ
ไก่ ไก่น้อยแบบยา
ไปไปแล้วเนี่ย
พี่อุ้มผมลืมปรับ ดี พี ไอ
เฮ้ยนักแข่งไม่ใช้ ดี พี ไอ หรอกมั้ง พี่ว่า
ใช่
โอเคครับสำหรับใครที่กำลังมองหาช่องทางการเติมเกมที่ได้เพชรหรือว่าคูปองคุ้มๆนะครับผมขอแนะนำเลยนะครับเพจ ChiliPay ครับไม่ว่าเพื่อนจะเติมเกม อาร์ วี Free Fire League of Legends หรือว่าเกมอื่นอีกมากมายครับผมเพจ ChiliPay คือมีหมดเลยนะมีแอดมินคอยบริการเพื่อนๆยี่สิบสี่ชั่วโมงด้วยนะครับส่วนใครที่สนใจนะครับจะ add ไอ ดี ไลน์ไป แอท เก้าสามห้า เค เอฟ ยู ดี เอฟ หรือว่าจะเป็นลิงก์แฟนเพจใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับต้องบอกเลยนะครับเพจ ChiliPay ครับไม่มีการโกงการเกรียนแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผมไปดูคลิปกันต่อเลยโอ้
จัดไป
มีนอนกับแกรนด์มาสเตอร์อยู่ในตี้อะแค่นี้ก็อุ่นใจแล้วแหละนักแข่งกับแกรนด์มาสเตอร์อยู่ด้วยกันน่ะไม่ต้องทำอะไรละ
โห
ลงมาเลยพี่ทำไมช้าจัง
พี่ผมกับบอทก็ไม่ต่างกันนะครับ
ไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับไปฝึกมาละ
เออ
มีตัวกับพี่วะ
ครับเจอตัวนึง
เอ้า เก็บของไม่ได้อ๋อ กูเมื่อเก็บของไม่ได้
เฮ้ยมันมันจะน็อกแล้วมันจะน็อกแล้ว
อ๋อ
มันอยู่กับพี่
ในบ้านในบ้าน
ดาวพี่ดาว
ไหน
มันอยู่กับพี่ในบ้านตัวหนึ่ง
โอ้เกือบตาย
อยู่กับพี่ตัวหนึ่ง
โอ้ยสิบสี่
ไปหาไปหา
อยู่พี่สองตัวมามาหน่อยได้ปะ
ไปไป
ดาวยังวะแล้วก็ตัวหนึ่งในบ้าน
บ้านไหนอะ
ไอ้บ้านเขียวด้านหน้าพี่เลย
โอ้ยเจอแล้วเจอแล้ว
ไปไหนแล้ว อ๋อมันออกเหรอดาวปะ
ดาวดาวพี่ดาว
ตีนี้ตึงอยู่นะ
บอลกากไอ้กากชื่อเลย
<laughs> ใจเย็นใจเย็น
เกิน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่เป็นใครวะนี่
<laughs> เล่นกับใครเนี่ยนักนักแข่งแชมป์โลกนะบอกก่อนซีนอนน่ะ
ซีนอนพี่ไม่ธรรมดา
จริง
พี่
น้องชายมีตัวหน้าพี่วะ
ไม่ผมโดนทิ้งผมโดนทิ้ง
จัดไป เจอแล้วเจอแล้ว
ผมกำลังไปพี่รอผมด้วย
ไม่หาย
ดาวสี่หยอกดาวสอง
ไป ดาวสี่แต่ไม่มีชื่อขึ้นโคตรงงโป๊
โคตรตึง
เดี๋ยวผมช่วยเหมือน
ไม่ธรรมดาจริงๆเด็กพวกนี้ ในที่สุดพี่ก็ได้ระเบิดแล้ว โหมากับนักแข่งระดับโลกอะครับทุกคนดูดิ
คือ
มีนักแข่งแล้วก็มีแกรนด์มาสเตอร์ในตี้จะตึงแค่ไหนแค่นั้นแหละน่าจะแบบสู้ top หนึ่งได้เลยนะเนี่ยถ้าเจอพี่ไปซีแม็กหยอกหยอก
เดี๋ยวดราม่าเนี่ย
เออเฮ้ยมีตัว เห็นละเห็นละ
ละ
รอไว้ได้ป่ะน้องชาย พี่กำลังดันไป
ไปไปเลย
โอ้โห
ไอ้บอฟ้าไอ้บอฟ้านะ ได้อยู่ได้อยู่ หรือเปล่าวะ ได้ได้
มันอยู่หน้าพี่อะ น้องชายจอดได้ปะ
แป๊บแป๊บแป๊บ ระวังนะ
ดาวปะ
ไป
ไม่ดาวอะ มันมีสองทางเลยว่ะ
มาอยู่ตรงไหนพี่เดี๋ยวผมเก็บให้
ดาวดาวดาว
สองทางเลยเนี่ย
แล้วก็
ต้องกล้องมี
ดาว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 
โอ้สองทางเลยพี่
ดาวสองดาวสอง เหลือแค่ตรงไอ้เนี่ยมันเข้าในบ้านแล้ว
เจ็บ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  จบ
ไล่เลยไล่เลยไล่เลยล้มปะล้มปะ
ตายพี่ตาย
สวย หมดตี้ ไม่ธรรมดา
นัมเบอร์วัน
number one จริงๆตี้เรานี่โอ้โหโคตรตึง
<laughs>
โอ้คนนี้เล่นระเบิดเยอะจัดอะ หัวพี่เลยปะ
อยู่ไหน
อยู่บนหัวพี่เลย อยู่บ้านสองชั้นเอออยู่ตรงบ้านสองชั้นฝั่งแรกของแล้วก็ตรงบ้านฟาร์มน้องชาย
โอเคโอเค
บ้านฟาร์มหรือบ้านสองชั้นวะเมื่อกี้พี่เห็นลงแถวนั้นแหละระวังนะตรงบ้านสองชั้นแรกของอะ ไปยังวะ เอานี่ไงหน้าพี่เลย ไอ้ปลาฉลามเนี่ย
โอ้ยพี่พี่พี่เจ็บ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 ไหน
สวย
แห้ง
ตัวเดิมไม่ได้ฉลาม
ใช่ปลาฉลาม Baby Shark ตัวเดิม
ฉลามเบบี้ครับ มีเลือด
พี่ว่าเพื่อนเขาน่าจะอยู่โรงไฟฟ้า
เกือบแตกนะเปิด
ดูจากทรงแล้วเฮ้ยมี airdrop ด้วยว่ะพอดีแหละพี่จะไปเก็บของพอดี
เฮ้ยเจ้าหนูสไนหมดตี้
เฮ้ยโคตรเวอร์
เราเราต้องเก็บมัน ต้องเก็บมันละ
จริงตีนี้โคตรเวอร์
อยู่ไกลกันจัดเลยอ่ะ
พี่ตาดีเกิน
เออเขาตาดีจริงๆนะนักแข่งอ่ะพี่พูดเลย
ผมยังมองไม่เห็น
เออ พี่ไปเล่นด้วยอ่ะยูเชก็บอกว่าอยู่ตรงเนิน พี่ยังมองไม่เห็นเลยอ่ะตอนพี่ไปเล่นกับนอนอ่ะ
ไม่พี่ลง
ในห้องซ้อมอ่ะเฮ้ยน้องชายพี่เจอแล้วสองตัวเลย
ไม่พี่
อย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลงนะ
ดักมันได้ปะ
โอเคพี่
หุย
อุ้ยทีที
หุยสองสองตัว
ลงรถตัวหนึ่งพี่ ข้างบนสอง
ลงบ้านไม้อะ
อยู่แล้วจ้า
ไอพี่มันตามว่ะ
ไอ้พี่พี่พี่
สาม
น้องชายถอยน้องชายพี่ไม่ไหวแล้วซีนอนช่วยพวกพี่หน่อย
ลาได้พี่ลาได้
เชี่ยโคตรคมพี่พี่ชุบได้พี่พี่
จะดาวพี่จะดาวจะดาวเข้าหัวไหมนึง
ไอพี่พี่พี่ระวังสไนสไน
นอนช่วยหน่อย วิ่ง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 
เชี่ย
พี่ไม่มีไอ้บอลแล้วโอ้โหหมดตี้โคตรตึง
อือ
ตีนี้แม่งโคตรตึงของจริง นี่ไงเจ้าหนูเอฟเอฟ
ชุบได้ครับ
เขาเกิดมาเพื่อ Free Fire อย่างเดียวเลยตีเนี้ย สู้ๆสู้ๆทุกคน
เอฟเอฟ ไปรุ่นเอฟ
สี่ตัวพี่มาแล้วพี่วิ่งเลย
ตึงยังวะ
ตึงจริง
เฮ้ยด้านหน้าก็มี
โหหน้านอนก็มี นักแข่งตรงนี้ครับเข้าไปสะบัดแล้วเปิดน้อยหรือเปล่ายังเปิดไม่ได้ฮะไอฝั่งบ้านแตกมานะน้องชายระวังนะ เต็มเลยไอไอไอฝั่งบ้านแตกอะ โอ้โหหน้าหลังโคตรเยอะทีหลังทีหลังเข้าเองแล้วหลังหลังเข้าทีแล้วตัวนึง
มันอยู่แล้วจ้า
ไปเลยไปเลยไปเลยถอยก่อนถอยก่อน
โคตรตึงอ่ะ
จริงเยอะจัดอะ โอ้โหนอนโดนโดนลุม นอนโดนลุมตรงนี้ นักแข่งจะรอดหรือเปล่า
นักแข่งรอดพี่
ช็อตแจ้งเกิดนอนช็อตแจ้งเกิดของนอนเลยช็อตเนี้ย
เฮ้ย
อุ้ยซาวบาทโดนกดว่ะ เออมาดิ ซาวบาทมาหนึ่งคิวครับตรงนี้นะและซาวบาทซ้ำไปก่อนครับเก็บทางด้านของ
โอ้ชนะ
พี อี ไปได้หนึ่งครับแต่ยืนพันดายงโล่งแบบนี้ครับไม่รู้ว่าจะรอดหรือจะล่วง
พันดาพันดา
<laughs> พันยาพันยา
ลงลงพี่ลงเลยพี่ ผมมีแปดเหรียญ
เฮ้ยชุบได้สวยเลยน้องชายขอบคุณหลายๆชุบพี่เลย เดี๋ยวพี่จะเกิดมาเฉิดฉายและฉายเฉิดเอง
แสน
ศพผมอยู่ไหนวะศพผมอยู่ไหนวะ
นั่นนะสิ โหสิบหกวิทันไหมนี่ ที่
โว้ระดับไหนแล้ว
โห
Okay.
พี่กลัวทีไม่ทันว่ะดูจากทรงนะเอาจริงๆ
โอ้พี่มีแต่คนทักมาขอซื้อบัตร
บาทพี่
บัตรราคาถูกต้องทำใจน้องชาย
บัตรห้า
คน
ไม่ใช่
บาทนะครับฝากซื้อไหมครับ
สิบแล้วพี่
พี่บอกเลยคนซื้อเยอะอะบัตร
บัตรอะไรอะ
บัตรสร้างห้องของเจสอะเฮ้ยมันยิงพี่เราอะ
พี่พี่ผมแตกกลางอากาศพี่
เฮ้ย เฮ้ยมันยิงเราแล้ว
เอาพี่ไปทำอะไรหรอหน้ามีโหลงเนินเลย
พี่ผมตายกลางอากาศพี่
พี่ไปทำอะไรนอกวงอ่ะ
มันมาเกิดตรงเนี้ย
<laughs>
โอ้เกมเนาะ
เกมดินน้ำลมไฟ
นอนพี่ไปแล้วนอน นอนพี่ไม่รู้ว่าพี่จะรอดหรือเปล่านอนรับพี่ได้ปะ พี่ไปด้วยนอน ไปเลยนอน <laughs>
ก็วางไว้ที่พวกพี่สอง
ทำไมมันมาเกิดตรงเนี้ยงง
โหด้านหน้ามีคนว่ะ
ผม หน้าผมก็มี
เฮ้ยรอดเฉย Aummer รอดเฉย ต้องทีมโรงพยาบาลแล้วแหละตีเราเฮ้ยมีตัว
เฮ้ยเอามันเอามันชนชนชน
ไปเอง
<laughs>
<laughs> เฮ้ยไม่ดาว ไม่ดาวหรอ
บนบนบ้านเนี้ยบนบ้านนี้นะ
ใช่ใช่ใช่บนบ้านมีมันกดรอแล้วหนึ่งไม่รอช้าเอา
เฉิดฉายเฉิดฉาย
จี ทู เอาไม่ใช่ จี ทู
เฮ้ยน็อกหนึ่งน็อก
ดาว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 
ชุบชุบ
เย
สวย
สวย้ โคตรเวอร์โคตรตึง
ไอ้คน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 
คนอยู่ไหน
จัดการเจ้าหนู เอฟ เอฟ ให้หน่อย
ตีหนึ่งก็มีนะพี่ตีหนึ่งตีหนึ่ง
พี่ไม่พี่ไม่มีไอซ์วอล แม้แต่ก้อนเดียว
เอาไปสองเอาไปสอง
ขอบคุณหลายๆน้องชาย เดี๋ยวพี่เก็บปืนก่อน
โอ้โห คิวไม่เหลือเนี่ยสร้างห้อง
โอ้ตึงจริงๆนะฮะ
ทำไมพี่ขายถูกยังอ่ะ
หึ
ไม่ขายบัตรถูกยัง
เออเอาดาวสามเลยเหรอเฮ้ย ตีตึงนะ <laughs> เอ้ย
<laughs> ฟาสแอนซีเรียสว่ะ
เวอร์ หมดเลยว่ะโคตร
เฮ้ย
ล้าน
เวอร์
ช็อตแจ้งเกิดเลยนี่แจ้งเกิดเลย
เก้าอ่ะ
แจ้งเกิดเลยนี่เอ้า
นี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยล้านวิวพี่ล้านวิวที่เนี้ย
สิบล้านเลยวิวสิบล้านวิวแน่พี่สิบล้านวิวแน่
เฮ้ยตัวเดียวตัวเดียว
มันระเบิดยัดเราแล้วไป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 
ลงคลิปนี้ไป ลงคลิปนี้ไปคือซับแซง เก๋ไก่เลย
เออจริง
ใช่
<laughs>
ล้านเนี่ย
ทีหนึ่งต้องมาละทีหนึ่งต้องมาแล้ว
แค่ช็อตนี้เฮ้ยพี่หลัง
เอ้า นอนโดน Aummer กำลังไปโอ้โห
เฮ้ยตัวเดียวตัวเดียว
เจ็บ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 
อุ้ยเหี้ยดิ อู
อุ้ย้
อืม
ย
สุดท้าย
สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมพากันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ และถ้าผมและน้องๆพูดคำหยาบอะไรออกไปไม่ดีนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะ จะพยายามปรับปรุงและแก้ไขให้มันดีกว่านี้นะฮะ สามารถเม้นติชมหรือเม้นอะไรได้ทุกอย่างเลยนะครับ ผมจะเอาไปพัฒนาช่องเรื่อยๆนะฮะ และเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย รักทุกคนนะครับ